โอ๊ย ฮัลโหล
ฮัลโหลที่รัก ทำอะไรอยู่ กินข้าวยัง
กินแล้วพี่ มีอะไรอ่ะ
เงินที่โอนไปให้อะใช้ประหยัดประหยัดนะ
เออ รู้แล้วพี่
พี่ทำงานอยู่ที่เนี่ย พี่จะพยายามประหยัดกินประหยัดใช้เผื่อจะได้มีเงินเก็บ เอาไว้สร้างอนาคตของพวกเราทั้งสองคน เธอก็รู้ เงินเดือนพี่ไม่ได้เยอะ แล้วพันทำอะไรอยู่อะตอนเนี้ย
พันว่าจะออกไปหาอิสโลนีอ่ะ ว่าจะไปเลือกดูน้ำหอมกับกระเป๋าสักหน่อย
จะซื้ออะไรนักหนา กระเป๋ากับน้ำหอมอะก็เต็มห้องหมดแล้วนะ
จะบ่นอะไรกันนะกันหนาเนี่ยโอ้ยแค่นี้แหละ เงินที่โอนมาก็ใช่จะเยอะ แค่นี้ทำเป็นบ่น
ดูซิมีอะไรมาเพิ่มบ้าง เฮ้ย อุ๊ยตายแล้ว ตัวนี้ก็น่าใช้เนาะ
สโลนี
จ๋า
ทำอะไรเนี่ย
อุ้ยดูดิแกมีแต่ของใหม่เข้ามาเพียบเลย
โห ไหนดูซิ
อุ้ย
โหน้ำหอมเข้าเยอะเลยนะเนี่ย ว้าย แก ตัวนี้ฉันกำลังตามหาเลยอิสโลนี
ใช่ มันเพิ่งเข้าใหม่หมอแกนะ
จริงเหรอ หอมจังว่าแต่เท่าไหร่เนี่ย
ปกติมัน4,500
อือหือ
วันนี้พิเศษแล้วกันให้แก4,000แล้วกันนะ
อื้อหือราคาดีจับต้องได้ฉันเอาเลยเพื่อน
จัดไป
จัดไป
โอ๊ยฉันละอิจฉาผัวแกพี่บอลน่ะโอนตังค์ให้ใช้ด้วย
เงินเดือนแค่นั้นน่ะส่งมาก็ไม่พอใช้หรอกแก
อ้าวเหรอ
อืม
เออนี่แก เดี๋ยวฉันแนะนำคนหนึ่งให้รู้จัก เป็นข้าราชการกำลังจะเกษียณ
อืม
เนี่ย ถ้าเขาเกษียณขึ้นมานะ แกอยากได้อะไรอ่ะ แกจะได้หมดทุกอย่างเลย กินหรูอยู่สบาย สนใจไหม พอดีเลย พรุ่งนี้พี่กรณ์จะมาซื้อน้ำหอมกับฉันตอนบ่าย
อืม
เดี๋ยวแกเข้ามาเลยแล้วกัน จะได้แนะนำให้รู้จัก
อืม รู้จักกันไว้อะก็คงไม่เสียหายหรอกมั้ง เนอะ
แหม สนใจละสิ
แหมแกก็ ดูน้ำหอมดีกว่า
เนี่ย
ไหน
นี่ผู้ชายรักผู้ชายหลง เลือกเลยนะคะพี่ ล็อตเนี้ย มีแต่ยี่ห้อดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ขวดนี้เท่าไหร่อ่ะสโลนี
ขวดนี้5,500ค่ะ
อ๋อ
หอมนะเหมาะกับผู้ชายมาก ตอนนี้กำลังฮิตเลย
ก็ไม่แพงมากนะ
ใช่ ราคาจับต้องได้
ไหนบอกว่าวันนี้ถ้าพี่มาซื้อน้ำหอมจะหาแฟนให้พี่ไง
แหม สนใจละสิ พี่อะทำตัวเป็นเด็กวัยรุ่นใจร้อนไปได้ เดี๋ยวเขาก็มาแล้วค่ะพี่
สโลนี
นะมาพอดีเลย
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีจ้ะ
อันนี้พันค่ะ เพื่อนสนิทหนูเอง อันนี้พี่กรณ์เป็นลูกค้า VIP ของฉัน
อ๋อ
ยินดีได้รู้จักครับ
ค่ะ
เห็นสโลนีเล่าให้ฟัง ตัวจริงน่ารักนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย มามาเลิกจีบมันก่อน น้ำหอมค่ะน้ำหอม
น้องพันธุ์อยากได้ขวดไหน เลือกเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จ่ายให้
เกรงใจจังเลยอะค่ะสโลนีเนี่ยขวดเนี้ยก่อน
นี่หรอ
ไม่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 ขวดนั้นขวดนั้นขวดนั้น
โอ้ยมึงก็ไม่เกรงใจเลยนะ มึงจะซื้อไปเช็ดกระจกเหรอ
หุยได้เยอะเลยอะค่ะ ขอบคุณพี่กรณ์ด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ แค่เนี้ย พี่จ่ายไหว
โอ้ย เอาให้มันแล้วซะสู เอา ดูตัวนี้ต่อนะคะ
โสดจริงไหมอะเรา แฟนเก่าเลิกกันจริงเหรอ
เลิกกันแล้วค่ะ แต่ก็มีแบบว่าเขามาตามราวีอยู่บ้างอะ
อืมไม่เป็นไรหรอก คบกับพี่ เดี๋ยวเขาก็เลิกตามเองอะ เดี๋ยวพี่ไปทำงานกันนะ
โห100,000เลยเหรอคะพี่กรณ์
เอาไว้ใช้ยามจำเป็น เคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราย้ายไปอยู่ด้วยกัน
ค่ะ100,000เลยเหรอวะ บอลเอ้ย ทำไมเมียมทำงี้วะ โอ้กูจะบอกดีไหมเนี่ย 100,000เลยเหรอวะ เอาก็เอาวะ
ฮัลโหล ว่าไงพัน
พี่จะกลับเมื่อไหร่อ่ะ
ทำไม คิดถึงพี่เหรอ
เปล่าอ่ะ ฉันแค่โทรมาจะบอกว่า ฉันทนอยู่กับผู้ชายจนจนกระจอกกระจอกอย่างพี่ไม่ได้แล้วนะ เราเลิกกันเถอะพี่บอล
พัน
หลุดจากขุมนรกนี้สักที
ฮัลโหลไอ้ชาติ
ว่าไง พันบอกเลิกมึงอะสิ
ทำไมไม่บอกกูเพื่อน ทำไมวะ
กู ก็ว่าจะบอกมึงแต่กูคิดว่ามึงคงรู้แล้ว ทำใจเถอะมึง ผู้หญิงแบบเนี้ยมึงอย่าเอามาทำเป็นแม่ของลูกเลย คนเก่งๆขยันขยันแบบมึงอะ วางสายสกูอีก
พี่กรณ์อยู่กับใครคะเนี่ย
อ๋อ พี่อยู่กับลูกสาว ป่ะ เดี๋ยวพาไปรู้จัก ป้า เนี่ยนภัน หวัดดีนภันเขาหน่อยสิลูก นภันน่ะจะมาอยู่กับเราที่นี่นะลูก
พ่อจะพาผู้หญิงคนอื่นเข้ามาบ้านเราแบบนี้ไม่ได้นะ นี่แม่ก็เพิ่งตายไป บ้านเนี้ยก็ยังเป็นชื่อแม่ ถ้าพ่ออยากอยู่กับคนอื่นอ่ะ ก็ออกไปอยู่ข้างนอกนู่น บ้านหลังเนี้ย ให้พ่ออยู่ได้แค่คนเดียว
ทำไมเสียมารยาทกับคุณน้าอย่างเงี้ยลูก
ก็ถ้าพ่อยืนยันจะพาผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูไปเอง
งั้น เราไปอยู่ข้างนอกกันก่อนนะพัน เดี๋ยวพอเงินเกษียณออกแล้วค่อยซื้อบ้านด้วยกัน
อืม ก็ได้ค่ะ พี่กรณ์ ไหนพี่บอกพันว่า ถ้าคลอดลูกแล้วอ่ะ เราจะไปซื้อบ้านใหม่ด้วยกันไงพี่
พี่ว่าจะคุยเรื่องนี้พอดี พี่เอาเงินเกษียณไปใช้หนี้บ้านหลังเก่า ตอนนี้เหลือตังค์เกษียณแค่2-3 แสนเอง พี่ว่าจะไปหางานทำ แต่ไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่า พันก็ช่วยประหยัดประหยัดหน่อยละกัน
เอ้าพี่ ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะเงินมันหายไปไหนหมดอ่ะ หรือว่าพี่เอาไปให้ลูกพี่หรือว่าพี่มีคนอื่นพี่ก่อน
พี่มีพันคนเดียว พี่จะไปมีใครได้ล่ะ อย่ามาหาเรื่อง
ไหนบอกว่าเป็นข้าราชการวะ แค่บ้านเนี่ยแม่งยังซื้อไม่ได้เลย
ทำไมพันพูดแบบนี้ ไหนบอกว่ารักพี่นักพี่หนาไง
ไม่รู้อ่ะทุกวันนี้พันกับลูกก็อยู่แบบอดๆอยากๆอะพี่ ถ้าไม่ได้บ้านใหม่ พันก็ไม่อยู่ทางใครทางมันส่วนลูกพันจะเลี้ยงเอง แก่ก็แก่กระจอกก็กระจอกใครจะไปทนอยู่วะ
พัน
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลพัน ทำอะไรอยู่ลูก
ฉันกำลังจะไปทำงาน มีอะไร
แม่ว่าจะให้แกส่งเงินมาให้แม่หน่อยนะลูก
แล้วเงินที่ฉันส่งไปให้อ่ะหมดแล้วเหรอ
ก็ลูกเองอ่ะมันจะเข้าโรงเรียน เงินที่เองส่งมา มันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย
เออเดี๋ยวฉันส่งไปให้แล้วกัน แม่ก็ประหยัดประหยัดหน่อย เงินยิ่งหายากๆอยู่
เออ ตั้งใจทำงานนะลูก
ใครโทรมาอีกวะ ฮัลโหลโซโลนีว่าไง
ฮัลโหลพันแกฉันไม่เรื่องจะเมาส์มอย แกจำผัวเก่าแกได้ไหมที่ชื่อบอลน่ะ
อืม จำได้
แกรู้ไหมเนี่ยหมาขี้เลื้อนของแกอะตอนนี้เป็นทองคำแล้วนะเว้ย แม่พี่บอลน่ะยกหอพักให้ตั้ง20กว่าห้องเนี่ยแก บ้านก็ซื้อใหม่ รถก็ป้ายแดง โอ้ยรวยมากเลยแก
แต่ตอนเนี้ยฉันก็โสดนะเว้ยแกว่าพี่บอลน่ะจะมีแฟนยังวะ
ไม่รู้สิ แกก็ลองโทรไปหาเขาแล้วกัน
เออขอบใจมากนะแกเดี๋ยวฉันจะลองโทรไปหยอดๆหน่อยละกัน
มาเมาให้ฟังเฉยๆแค่นี้นะ
อืมแค่นี้แหละ ฮัลโหลพี่บอล พันเองนะจ๊ะ พี่บอลยังอยู่ที่เดิมไหมคะ พอดีว่าพันอะมาแถวนี้พอดีเลยอะ เราออกมาเจอกันหน่อยไหม งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านอาหารที่เราชอบไปกินกันเนาะ ได้จ้า สวัสดีจ้ะ พี่บอล เป็นไงคะพี่รอนานปะ
ไม่นานเป็นไงบ้างไม่เจอตั้งนานอ่ะสบายดีไหม
สบายดีพี่
อืมแล้ววันนี้ที่นัดมาเจอกันเนี่ยมีอะไรหรอ
พันอะอยากจะมาขอโทษพี่ สำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาพี่ พี่บอล เรามาเริ่มต้นใหม่กันได้ไหมพี่
อืมได้สิ
พี่บอล ใครอะพี่บอล ไหนพี่บอลบอกว่าจะเริ่มต้นใหม่กับพันไง แล้วนี่อะไรอะพี่
เนี่ยพัชชา เมียพี่เอง ท้องได้3 เดือนละ ส่วนเรื่องเริ่มต้นใหม่ มันก็คือการเริ่มต้นใหม่ในการเป็นพี่น้องกันไง ส่วนเรื่องเก่าๆอ่ะพี่ลืมไปหมดแล้วแหละ แล้วก็ขอบคุณพันนะ ที่ทำให้พี่ได้เจอคนดีๆอย่างพัชชาเขาเนี่ย พันทำไมทำกับพี่แบบนี้ พัชชา งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะพี่ขอตัวพาเมียพี่ไปกินข้าวก่อนนะ